สวัสดีครับทุกๆคน สวัสดีนะครับ ในคลิปนี้ก็จะพาทุกๆคนมาดูวิธีการปลูกต้นยางพารา แล้วก็ดูแลรักษาต้นยางพาราให้โตเร็วนะครับทุกคน ซึ่งจะมาแบ่งปันความรู้เทคนิคและเคล็ดลับดีๆ ในการดูแลแล้วก็ปลูกต้นยางพาราแบบไหนให้โตเร็ว ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนยางพารานะครับทุกคน ซึ่งอายุนะครับทุกคนก็ 3 ปีนะครับ แต่ว่าต้นยางพาราโตเร็วมาก เรามาดูเทคนิคและเคล็ดลับในการปลูกการดูแลรักษานะครับ ซึ่งสวนยางพาราก็จะทำการใส่ปุ๋ยนะครับทุกคน ปีละครั้งหนึ่งนะครับทุกคน และที่สำคัญในการปลูกต้นยางพาราให้โตเร็ว ซึ่งในสวนยางพาราก็จะปลูกต้นข้าวไปพร้อมนะครับทุกคน จะสังเกตเห็นต้นข้าวนะครับทุกคน ซึ่งจะทำให้ต้นยางพาราของเราโตเร็วนั่นเองนะครับทุกคน แทนที่เราจะทำการปลูกมันสำปะหลังในสวนยางพารา เราเลือกที่จะปลูกต้นข้าวแบบนี้ ซึ่งจะทำให้สวนยางพาราของเราโตเร็วกว่านะครับทุกคน และในการดูแลรักษาก็จะปลูกไว้นะครับ แล้วก็ทำการใส่ปุ๋ยปีละครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะทำให้ต้นยางพาราของเราโตเร็วนั่นเอง โดยที่จะทำการใส่ก็จะเป็นปุ๋ยสูตรเสมอ 15 15 15 นะครับ ซึ่งสวนนี้ก็อายุ 3 ปีนะครับทุกคน ต้นยางพาราก็จะโตเร็ว แล้วก็ต้นก็จะโตเสมอกันเลย จะเป็นการปลูกข้าวไปพร้อมกันแบบนี้เลยนะครับทุกคน พาทุกคนมาชมดูรอบๆสวน ต้นโตเร็วมากนะครับ สำหรับใครที่ปลูกต้นยางพาราอยู่นะครับทุกคน ก็สามารถเลือกที่ทำการปลูกข้าวไปพร้อมกันแบบนี้นะครับ ก็จะได้ทำการเก็บเกี่ยวข้าวไปพร้อม และยังทำให้ต้นยางพาราของเราโตเร็ว ซึ่งหลังจากเราเกี่ยวข้าวแล้วเราก็สามารถนำเอานะครับทุกคน รวงข้าว หรือว่าเฟืองข้าว ไว้รอบๆต้นยางพาราให้โตเร็วนะครับ ให้ทุกคนดู ต้นยางพาราก็จะโตเสมอกันแบบนี้เลย ภายในสวนนะครับทุกคน มีทั้งหมดนะครับทุกคน ภายในสวนก็ 200 ต้นนะครับทุกคน สวนยางพารา เคล็ดลับดีๆ นะครับทุกคน สำหรับการปลูกยางพารา ถ้าหากเราปลูกข้าวไปพร้อมกัน ต้นยางพาราโตเร็วแน่นอนนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยปีละครั้งหนึ่ง ในการใส่ปุ๋ยก็จะทำการใส่ช่วงหน้าฝนนะครับ หลังจากนั้นก็ทิ้งไว้เลยนะครับทุกคน ต้นยางพาราของเราก็จะโตแล้วก็สมบูรณ์เอง ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ที่มาแบ่งปันความรู้ในวันนี้ แล้วไว้พบกันใหม่นะครับทุกคน ในคลิปหน้า สวัสดีครับ